ก็
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire กันนะครับ
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire กันนะคะ
และวันนี้เราจะมาเล่นโหมดทั่วไป หรือว่าโหมดธรรมดาแต่ว่า วันนี้ผมเล่นโหมดทะเลทรายนะครับ จากที่เห็นมาผมเล่นแต่เกาะสวรรค์เกาะสวรรค์ไงวันนี้แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นโหมดทะเลทรายกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย อ่า วันนี้ผมจะใช้เครื่องตรวจจับกับกล้องไฟไปนะครับ เพราะว่า นั่นเนี่ยเอาเสบียงไปด้วย เวลาเราจะตายก็ไม่มีนะครับ ถ้าเราไม่มียาก็ใช้กองไฟได้นะครับ
เรากำลังเข้าล็อบบี้นะคะ
อือหือ โอเคนะครับ
อันนี้ก็เดินเล่นไปก่อนนะคะ
วันนี้ผมก็เล่นแบบสามคนเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะได้สมทีมเล่นหรือเปล่า ทำไมเซลินเขาเรียกเป็นเชือกแทนที่มันเขาจะเรียกว่าสลิงอะ โอเคนะครับ ไม่ไม่น่ามีใครแจกของแล้วครับ เพราะว่าหมดเทศกาลแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่งตัวเหมือนบอทเลยนะ โอเคนะครับ แล้วก็จะเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ลงไหนดี
ผมว่าลงที่ เอ่อ เอ่อสภา กันนะครับ โอเคสภานะครับ
เราลงสภาใช่ไหม
เฮ้ยทุ่มดิเพื่อนทุ่มเลยทุ่มเลยเพื่อนทุ่มละ โอเคนะครับอ่า แล้วก็จะ คิวไปเขาไปนะครับ ถ้าเขามาคนเดียวนะครับ ถ้าเขามาคนเดียวแล้วก็ดีๆหน่อยนะครับ เพราะเราว่าผมลงข้างบนดีกว่านะครับ อืมก็มีคนอยู่ เขาลงก่อนด้วย ผมว่าผมเก็บปืนตรงนี้ดีกว่านะ เออโอ้ย เฮ้ยปืนอะไรของผมวะเนี่ยฮะ
ยิงเลยยิง
ล้มล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่งครับล้มหนึ่งครับ
ยิงได้ไงอ่ะ
ปืนระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวใครโดนยิง
เฮ้ย เฮ้ยนี่ทำไมโดนยิงอ่ะโดนยิงตรงไหนหรอข้างล่างหรอ แตกยังแตกยังมันแตกยัง ดูด้วยนะดูให้ด้วยนะว่าแตกยัง โอเค
ฉันยิงอยู่ โอ้โห
แตกไหมแตกไหมลงไหมลงไหมลงไหม
ล่วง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 
ทำเลยทำเลยทำเลยฮะทำเลยครับทำเลยครับ สวัสดีเพื่อนโอ้ น่าสงสารเขานะแต่พวกเขาก็มีเพื่อนของผมว่าไม่ไม่ต้องเอาไว้ชีวิตเขาหรอกครับเพราะว่าเขาไม่เขามาอ่านมายิงเพื่อนเราก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นี่สอง เอาเรื่อง
ลูกสองต้นเกมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย magazine เอา magazine เปล่าเอาไปแจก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  นี่ magazine โอเคฮะ โอเคนะครับเราก็จะไปฟาร์มกันเรื่อยๆนะเพราะว่า น่าจะหมดแล้วแหละหมดเถอะนะเพราะว่าไม่อยากเสี่ยงครับ
ฉันเจอไอวอลสองลูกแล้ว
<laughs> ผม ผมว่าเล่นฟาร์มาสไปยาวๆเลยดีกว่านะผมอ่ะ
ฉันเจอฟอร์มาด้วยอ่ะ
ก็ โอเค นี่แหละปืนปลดผม โอเค อ่า
ก็ฟาร์มกันไปยาวๆเลยนะคะ
นี่ข้างหน้ามียาเฮ้ย ใครไม่มียาสามารถมาเก็บได้
ฉันมียาสามกล่อง
นี่นี่ ตรงนี้มีกี่กล่องนะ อ๋อมีหนึ่งกล่องนะและโอเคครับหนึ่งกล่องใช่จริงๆด้วยนะเดี๋ยวผมขอดูวงเลยนะ เพราะว่าเขตปลอดภัยจะแสดงในเดี๋ยวรอสามสามไปค่อยมาเปิดดีกว่านะ โอเคใครยังไม่ได้เกาะสามารถมาเก็บได้
ฉันมีเกาะแล้ว
โอเค เสร็จฮะ อุ้ยเกาะสองอีกแล้วเฮ้ยทำไมผมเจอแต่เกาะเนี่ย ขอปืนสิ
ฉันก็เจอเกาะเหมือนกัน
อุ้ย โอ้ย โอเคฮะโอ้ปืนพลาสมาอีกกันนะ เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งผมว่าเราไปเปิดเลยดีกว่านะ
อู้วงอยู่ตรงเราด้วยนะคะ
โอ้ เดี๋ยวผมขอเปิดตอนวงต่อไปเลยนะ ปึ้งปึ้ง
บู
โอ้ ผมว่าเราเราต้องไปสู้กันที่หาดแน่ๆเลยต่อไปอะ ตอนท้ายๆแน่ผมผมเชื่อนะว่าต้องไปสู้กันที่หาดแน่นอน ถ้าไม่ก็เป็นลงบริเวณสลิงนะครับ ผมว่าเราฟาร์มไปกันยาวๆเลยดีกว่าสเปซนะครับ
ใครเอาพีเก้าสิบบ้าง
โอ้ยกดผิดอ่า พี่ก็สวยเหรอเออไม่เอา แค่นี้ผมผลก็ถือว่าของฟูพอแล้วนะครับของฟูของฟูใช้ได้นะครับ นี่ ใครเจอ scope บอกด้วยนะ
สโคปเหรอ ฉันยังไม่เจอเลยอ่ะ
scope สองหรือ scope สี่ก็ได้นะครับแล้วแต่
ทุกคนได้หมวกยังนี่หมวกสอง
เก็บของไปให้หมดเลยนะ ปล่อยตัว ปล่อยดวนแล้วนะครับตอนจังหวะนี้ครับเขาปล่อยดวนแล้วอ่าที่เกาะที่อัพเกาะหายไปไหนอ่ะ
ใครอัพก่อนไปแล้วฉันยังไม่ได้อัพเลย
อ๋อ เออ ใคร ใครเจอเก็บเสียงหรือว่าสโคปหรือว่าจับดำจับก็บอกด้วยนะ เพราะผม เขาเรียกอะไรนะ
ได้ไอวอลเท่าไหร่แล้ว
อีกระทะเป้ากระทะเป้า
ไหนอ่ะ
นี่มีกระทะสองใบทอดไข่ได้สองวันนั่นแหละ บอกเลย
บู เดี๋ยวฉันขึ้นไปดูกระทะ
ครับ กระทะไหม เอาวิ่งมาวิ่งมา
วิ่ง วิ่ง
เดี๋ยวมีแค่สองใบนะ
วิ่ง ไหน
เดี๋ยวอีกอีกใบหนึ่งใบอยู่ในมืออีกหนึ่งใบอยู่ตรงนี้ เนี่ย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 
จับฉลาก
โอเคนะแล้วก็จะ ไปหาเพื่อนกันต่อนะครับแล้วพยายามต้องเกาะกลุ่มไว้นะครับ
เธอได้เครื่องร่อนแล้วเหรอ ฉันยังไม่ได้เลย
ผมผมไม่กลัวคนเดียวหรอกผมอะกลัวคนหนึ่งอะเยอะมากถ้าผมดวลสามหนึ่งเนี่ยนะ
วู้ฮู
ผมบอกเลยผ้มอาจจะแตกก็เป็นได้นะครับถ้าเขาตึงกันเนี่ยนะ ผมบอก โอเคนะครับเรา วงต่อไปอยู่ในวงนะเห็นไหมวงสีเขียวว่า
เราอยู่ในวงนะคะตอนนี้
ผมว่าไม่น่ามีคนหรอกมา
ไปเลยนะ
หรือบ้านแดงเราได้ฟาร์มยังไง นี่ผมผมไปฟาร์มบ้านแดงแป๊บนึงนะครับ
ฉันมีแอโรบอทอะ
เริ่ม อ่าโอเคนะไม่มีของ
ฉันมีแต่แอโรบอทยาย
อุ้ย อุ้ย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 โอเค โอ้ย ผมว่าใครจะเล่น วี เอส ไหม ถ้าไม่
ฉันเจอ scope แล้ว
สโคเบล
แอมดูก่อน
จะขอบคุณเลยเหรอ
เวลสี่
โอ้คุณสี่เลยเหรอ
อืมเอาไหม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ เฮ้ยนี่นี่นี่ฝากฝากของหน่อยฝากของหน่อยไม่อยากไม่อยากให้ไม่อยากให้ใครเก็บอ่ะ เพราะของแต่ วี เอส โคตรโกงอะฮะ เพราะว่ายิงทีมันติดพิษเลยอะไม่อยาก ผมว่าเก็บไปกับตัวผมพูดผมหมดแบบ ไม่อยากทิ้งมันไปครับไม่อยากให้คนมาเก็บครับ ผมบอกเลยนะครับโคตรโกง วันนี้ ผมขอดูในห้องนี้ก่อนมีคาตานะด้วย
แต่เราได้กระทะแล้วเนาะ
ได้ไม่ต้องเอาหรอกกระทะดีกว่านะครับเอาไว้กันกระสุนได้เยอะกว่านะครับ ใครเจ็บบอกนะ
ฉันไป
ดูจื้ออ่า
ฉันจะไปเลยตรงนี้ชิบเอ้ยกระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้แป๊บหนึ่ง ไอวอ เก็บข้าวหลอดไปเลยนะครับ ได้ขนอนยังได้ขนอนยังได้ขนอนยัง
อู้ฉันมาแล้ว ฉันมีแอโรบอท
อ๋อ โหบอดโอเคนะ ก็ได้อยู่
ไหนเครื่องร่อน หรือมีใครเก็บไปแล้ว
ผมว่ามันน่าจะอยู่บริเวณนี้แหละวงต่อไปนะผมว่า นี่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 ใครยังไม่ได้ข้างล่างมาเก็บตรงนี้แล้ว
ลูกเครื่องร่อน
<laughs> ไปไปโอ้ย เฮ้ยประตูมีก็ไม่วิ่งนะพวกเรายินแต่หน้าต่าง พิเรนี่
พวกเราเป็นเด็กพี่เลนเหรอ จะเห็นด้วย
ผมคิดเห็ดแป๊บ อ้าว ผมไม่ได้ไปต่อยใครแล้วผมเอาก้ามมาทำไมอ่าผมว่าได้ไงมันต้องมี red zone ตรงหาด ถ้ามี red zone ตรงนั้นแสดงว่ามีคนครับตรงนั้นอะตรงที่มันมีสีแดงๆครับบนแผนที่ครับ แสดงว่ามีคนเยอะแน่นอน
ฉันไปแล้ววู
ไปแล้วเหรอไป้ไหนอะ
ข้ามฝั่ง
อ๋อเขาฝั่งแล้วเหรอ
ไม่ฉันแค่บินเล่น
โอเค ผมว่านะ เขาน่าจะน่าจะออกจาก red zone นะครับถ้าเขาเล่นเป็นอะ ไม่ก็เขาเขาก็ขับรถหนีครับ
เจอ เอ เค ด้วยอ่ะ
ผมแนะนำนะครับถ้าเจอ red zone ห้ามอยู่นิ่งอ่ะ เฮ้ยเอก็สีก็ยากว่ะไม่เอาเหอะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ดีเกิน โอ้ย สัตว์เลี้ยงนี่เกะกะตาจริงๆ ผมว่าเรียกเขา
เฮ้ยเจอคนเจอคน
หาดีกว่าฮะ
เจอคนนะคะ
เอาแตกสวยไม่สวยครับฮะ เฮ้ย เฮ้ย เลยที่แอปก่อนเฮ้ยนี่ตรงตัวตัวนู้นมันมันมีเกาะอะไรเหรอ
มันมาเก็บยาแล้ว โอ้โห ไอวอลค่อยเยอะเลย มาเก็บยาแล้ว
โอ้โหไอ้วัวอย่างเยอะเอาโอเคนะ เก็บไอ้วัวติดตัวไว้บ้างนะโอเค
ฉันมีกี่ไอวอลแล้วฉันมีสี่ไอวอลแล้ว
อ้าว นี่ของฟูมากเลยนะครับ พวกเรานี่ก็เรียกว่าได้นะได้เลยนะว่าของฟูแล้ว
ฉันได้หมวกสามวูโดนมาแล้ว
โอเค
ใครปีนหน้าต่างอะ
อ่ะไม่น่าจะมีคนอยู่บริเวณนี้นะน่าจะถ้าท่านท่านท่านน่าจะมีก็น่าจะอยู่ฝั่งนู้นหรือว่าฝั่งตรงบ้านตรงนู้นนะ ผมขอเปิดเสียงฟังเสียงเท้าแป๊บหนึ่งเฮ้ยบ้านบ้านบ้านแดงแล้วเหรอครับ ผมขอส่องแป๊บหนึ่ง
น่าจะไม่มีนะ
บ้านแดงแล้วเหรอครับผมผมเห็นตะคุ่มตะคุ่ม แต่ผมมาเถอะนะ ดินอย่างนี้แล้วก็ไม่ยิงสักที
มีคนเปล่า
อะไรอะ เอ้ยฟันอะไรอะไหนเหรอ
ใครฟังคาตานะ
บุบป้าโอ้โหความคิดดีนี่แน่โห
แต่มองนะสิ วู้เป่าเหมือนเป่าสองเหมือนกันเลย
อืมป้อมบอกเลยนะครับ ถ้าอยู่คนเยอะๆเนี่ยอึดอัดนะครับอึดอัดโคตรนะ มันช่องเล็กนะครับ นี่วงมานะ
วู้วงตรงหาจริงด้วยนะคะ
ผมว่าตอนท้ายๆมันไม่น่ามี เอ่ม อ่าทีนี้ใครเจอ hoverboard เก็บไปเลยนะ เพราะว่าตอนวงท้ายๆเนี่ยมันไม่มีที่บินเล่นไง มีแต่ที่จุกก็คือ hoverboard มีแต่ที่จุก
แล้วฉันจะเก็บเครื่องร่อนมาทำไม
ก็เก็บไว้ก่อน เฮ้ยเขาว่าอยู่ตรงนู้นไม่ใช่ไง เฮ้ย นี่มีของของ drop มีของ drop วิ่ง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 
มีของ drop ตรงนู้นด้วย
เสียงอะไรอ๋อ เสียงบอลลูนนะ เฮ้ยของเราก็นำมาฟูแล้วนะ แต่เขาก็เอามาให้เราอีกนะครับ โอ้ไอวอลผมอย่างนี้เลย ผมขอเก็บไอ hoverboard ไปหน่อยนะ ไหนผมเห็นเห
ฉันเอาปืนฟื้นพ็ลังดีกว่าเนาะ
น เหมือนมันเหมือนบักนะ hoverboard ขี่ตรงนี้ได้นะ โอเค แล้วก็จะเดินทางเข้าวงกันต่อเลยนะครับ วงก็
วูดดี้หาจริงด้วยนะคะ
อยู่ไม่ไกล โอเคมานี่ <laughs> โอเคครับผมจะขอรอเพื่อนแป๊บหนึ่งครับ ถ้า อยากให้ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง นั่งรถเล่นก่อน
สู่ความว่องวังอันไกลโพ้น
เพื่อนเราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้ยผมว่า
เราไปรอบนบ้านกันก่อนไหม
บ้าน มีมันต้องมีบ้านหลังนึงนั่นแหละที่มีคนนะครับ
เหลือเก้าแล้วนะคะ
อือหือว้าว นี่มีแต่สกาย
นี่เจอคนเจอคน
คุณอยู่ไหน
บ้านข้างหน้าเรามั้ง
เฮ้ย
เห็นคนเหรอ
เอาหมอบอีกแล้วเพื่อนอย่าหมอบสิเล่นดีอย่าหมอบเพื่อน
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เว้ยจะไป
อู้บ้านเข้ามาที่มีไอวอล
อยู่ตรงไอ้วอลฮะ มาขึ้นมายัง ขึ้นมายังถ้าขึ้นมาบอกด้วยนะ
ใครดักตรงบันไดอ่ะ
เออ เฮ้ย
ช่วยไหมช่วยไหมล้มล้มไหม
แตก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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงไปลงพุ่งเลย
โอเคโอเคช่วยลงไปก็ได้
เฮ้ยลงไปเลยลงไปเลย
ลงไปลงไปเลย เก็บของฟาร์มก่อนนะคะอู้ไอวอลโคตรเยอะเลย
เอ้ยวอเยอะเหรอ
วู้
โอเคนะเราจะเข้าวงละ เข้าวงเข้าวงเข้าวง เอามานี่มานี่มานี่
ฉันตามอยู่ฉันตามอยู่
มานี่มานี่ ผมว่าผมขึ้นบ้านตัวนี้ก่อนดีกว่า โอ้โห มีคนแน่เชื่อ โอ้โห มานี่มานี่มานี่ มามานี่เบอร์หนึ่งมานี่สิ
ฉันมาแล้ว
วงมาเฮ้ยอ๋อ
อันนี้ดูนะคะว่าใครโดนยิงอ่ะ
ไม่ใช
เดี๋ยวอย่าอ่ย่าหมอกแรงหมอกแรง
บอกแล้วบอกแรง มานี่ไม่ต้องพันยาไม่ต้องพันยาเราไม่ต้องพันยาหรอกมานี่มานี่เดี๋ยวเปลืองยา มานี่เอาอยู่นี่นี่นี่แป๊บนึง
โอ้โหวงอยู่ตรงคำว่าหาดด้วยนะคะเนี่ย
โอเคพันยาก็พันยาแล้วแต่นะ ดื้อเกิน
วงอยู่ตรงคำว่าหาดด้วยนะคะเนี่ย
โอ้โหเนี่ยผมเคยเห็นครั้งแรกนะเพราะว่าหาดเนี่ยโอ้โห ผมว่าเราเอาเก็บไว้บวกดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่หาดหาด
ตลกมากเลยนะคะ
จะบ้าตายเลยเดี๋ยวผมว่าทำไมมันมงมันอยู่ที่หาดนั่นผมว่า ตีตีบวกตีครับผมว่าตีบวกตีแน่นอน
เริ่มไม่นะ
มานี่มานี่มานี่ วิ่งมาวิ่งมามีคนดูใครไหมอ่ะมีคนดูใครไหมตอนเนี้ย
มีคนดูฉันอยู่สอง
อ้าวเฮ้ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ฆ่าใครเนี่ยนะ
ฉันฆ่าคนหนึ่งคนแล้วอ่ะ
หลัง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 
เดี๋ยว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 ใครโดนยิงใครโดนยิง
หลัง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  อยู่ไหนหรออ๋อ
อู้
อยู่ข้างบน
ระวังหมอกด้วยนะเพื่อน
โอเค
อู้ หมอกแรงใช้ได้นะคะเนี่ย
โอเค เฮ้ยโอ้โหว่าจะยิงอยู่แต่ไอ้วอลบางเฉยเลยอะ
ยิงนะคะยิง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 โอ้โหยิงไม่แตกนะคะ
ใช้เลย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 
วางขว้างระเบิดไปนะคะ
โอ้โหนะครับ สามคนโอ้โหเกือบไม่รอดแล้วนะผมเนี่ย
ความรัวๆค่ะ
อ๋อ ผมชนะแล้วนะครับถ้าเล่นแรงโคตรเสียดายนะครับอยากให้มี แม้เกิดระดับแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะทะเลทรายนะครับบ้าง ฆ่าไปสามคิวนะครับ
เราชนะแล้วนะคะโอ้โห
เย้พวกเราชนะแล้วนะครับ นี่เต้นโชว์ไปหนึ่งทีนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าเกมไม่รู้อะ เอ้ยแล้ว พูดพูดผิดเลย พูดไม่ออกเลยชนะแบบพูดไม่ออกนะครับ ถ้าเขามีพวกเนี่ยพวกเขาก็น่าจะอาจอาจจะชนะก็ได้นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ